ปี สองพันสิบห้า เนี่ย เอ อี ซี กำลังจะเกิดขึ้น
ถ้าคุณมองว่า เอ อี ซี เนี่ย จะเป็นหนึ่งในโลกได้เนี่ย เราก็ต้องมีการเตรียมตัว
เราต้องเตรียมความพร้อมของเราเอง
ผมจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมเช่นเดียวกันนะครับ
กลับเข้ามาพบกับรายการ เอ็ม บี เอ Station แม่พี่เอกชอบท่านี้มากนะครับ วันนี้เองนะพบกับผม Dr.Niwet_AEC ธรรมะครับ ก็นะกลับเข้ามาสู่เรื่องเดิมในเรื่องของตัว เอ อี ซี วันนี้ครับจะมีเรื่องใหม่ๆให้กับทางผู้ชมทางบ้านเองเนี่ยได้รับรู้ว่าผลกระทบของ เอ อี ซี กับแรงงานในประเทศไทยนะณวันนี้นี่จะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนบ้างเขาบอกว่าภายใต้ข้อตกลงเบื้องต้นนะครับอาชีพแปดอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษเพราะถือว่าเป็นอาชีพที่เน้นความเชี่ยวชาญใครที่อยู่ในอาชีพแปดอาชีพนี้ฟังดูให้ดีนะครับมันอาจจะมีผลกระทบต่อตัวคุณเอง หนึ่งครับอาชีพ ทางด้านแพทย์ครับวันนี้ทางด้านการแพทย์เองเนี่ยนะคนที่เป็นแพทย์ไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเองเนี่ยสามารถที่จะเดินทางเข้าออกในสิบประเทศนี้โดยที่มีบัตรประชาชนเพียงแค่บัตรเดียวเขาเรียกว่าบัตรประชาชน เอ อี ซี ครับการเดินทางเข้าออกในต่างประเทศเองนี่นะอาชีพแพทย์กับอีกเจ็ดอาชีพที่อาจารย์จะกล่าวถึงเนี่ยนะไม่จำเป็นที่ต้องขอวีซ่าให้ยุ่งยากและก็จะมี fast track lane ในการที่จะเดินเข้าสู่ประเทศนะต่างๆในสิบประเทศนี้ค่อนข้างที่จะง่ายอาชีพนี้ครับนะถือว่าเป็นอาชีพเนื้อหอมมากนะมีสามอาชีพนะที่เนื้อหอมสำหรับประเทศสิงคโปร์มีนะทางการแพทย์อันที่สองก็คือในเรื่องของพยาบาลพยาบาลเองนี่ถ้าหากว่าจบมาในประเทศไทยเองและคุณสมบัติของเราเองได้ก็คือภาษาอังกฤษแต่ครับเนื้อหอมครับประเทศสิงคโปร์เองเป็นประเทศที่วันนี้เองเนี่ยต้องการที่จะดีไซน์ประเทศของเองเนี่ยเป็นประเทศ ที่เป็นศูนย์กลางในการให้บริการการแพทย์สิงคโปร์เองเนี่ยมีวัยผู้สูงอายุค่อนข้างที่จะเยอะในขณะเดียวกันเนี่ยยังขาดแคลนประชากรที่เกี่ยวข้องกับการทรีทเมนต์แล้วก็ไปดูแลรักษา ประชาชนเขาเองในขณะเดียวกันครับคนในประเทศสิงคโปร์ส่วนใหญ่เองแล้วนะประมาณสองล้านคนเนี่ยเป็นนักลงทุนที่เดินเข้าออกนะไม่ใช่นักท่องเที่ยวอีกสองล้านคนที่มีอยู่เนี่ยที่จะ ดูแลรักษาในเรื่องของตัวสวัสดิภาพนะบางทีโรงพยาบาลแล้วก็ทางการแพทย์เองเนี่ยไม่เพียงพอ อาชีพที่สามครับทันตแพทย์ครับ วันนี้ต้องยอมรับว่า ถ้าหากว่าผู้ประกอบการใดเองต้องการที่จะเปิดคลินิกในเรื่องของตัวทันตกรรมวันนี้ต้องคิดหนักเพราะเหตุผลคือใครก็แล้วแต่ที่ให้ค่าตอบแทนสูงกว่าสมองไหลเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับวงการนี้เนื่องจากเหตุผลก็คือวงการนี้เป็นวงการที่ต้องใช้ทักษะภาษาอังกฤษในขณะเดียวกันครับวงการนี้เองนี่นะก็มีโอกาสในการที่ไปในหลายประเทศได้ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าใครเองจะสามารถที่จะรักษาพนักงานหรือว่าบุคลากรที่เชี่ยวชาญในกลุ่มนี้เองเนี่ยไว้ในนะในพื้นที่ของเราได้ก็ถือว่า ย่อมจะนะได้เปรียบวันนี้ครับสิ่งที่อันตรายมากก็คือการนะไหลออกของบุคลากรที่หัวสมองดีๆครับ แต่จะคงเหลือไว้ด้วยไอ้ตัวบุคลากรที่เราไม่ต้องการวันนี้เราต้องมีเทคนิควิธีการในการจัดการอย่างไรสามอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สามารถเดินเข้าออกใน เอ อี ซี ของเราเองเนี่ยสี่ประเทศนี้ได้แบบสบายอีกสามอาชีพครับในกลุ่มของไอ้ตัว engineer ครับก็คือวิศวกรวิศวกรเองเนี่ยจริงๆแล้วบางคนบอกว่าอาจารย์วิศวกรนี่อาจจะต้องจบในเรื่องของปริญญาตรีนะฮะโดยตรงหรือเปล่าบางทีเขาบอกว่าเด็กเทคนิคต่างๆที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะแล้วมีใบประกาศที่จบมาโดยตรงเนี่ยนะเขาถือว่าเป็นแรงงานอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นที่ต้องการมากโดยเฉพาะนะวิศวกรที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจเหมืองแร่แร่ธาตุการสำรวจเยอะแยะมากครับนะประเทศต่างๆในในสิบประเทศนี้เนี่ยเขาต้องการโดยเฉพาะอินโดนีเซียเองต้องการผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจเหมืองแร่เหมืองแร่ไม่ว่าจะเป็นแร่น้ำมันแร่พลังงานแร่อะไรเต็มไปหมดเลยครับแต่ถ้าหากว่าขาดบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญวันนี้นี่นะก็คงนะจะไม่สามารถที่ได้แร่ธาตุในการที่จะนะ build up economic ในแต่ละประเทศที่เกิดขึ้นตัวที่สามครับในกลุ่มของวิศวกรก็คือสถาปัตย์ครับแต่พอพอพูดถึงในกลุ่มนี้นะทั้งสามกลุ่มเองเราต้องยอมรับว่าวิธีการในการที่จะเรียนจบในหกสาขาวิชาชีพนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับการที่คนคนหนึ่งเองเนี่ยจะพยายามในการที่จะฝึกความเชี่ยวชาญเพื่อที่ให้ตัวเองเป็นวิศวกรเป็นสำรวจแล้วก็ในขณะเดียวกันเป็นนักแบบที่เหมาะกับภูมิทัศน์และสถาปัตย์ในแต่ละประเทศได้อีกสองอาชีพครับ ลองลุ้นดูว่า อีกสองอาชีพนี้ใครกันบ้างครับที่จะมีพาสปอร์ตเดินนะทางเข้าออกในสี่ประเทศแบบ fast track lane ได้ก็คืออาชีพนักบัญชีครับนักบัญชีเราต้องยอมรับว่าโหเฉพาะในประเทศในประเทศไทยเองก็ขาดแคลนนะมากพออยู่แล้วแต่วันนี้ครับถ้าหากโดนนะอีกเก้าประเทศเองนี่นะให้อัตราค่าตอบแทนที่สูงกว่าครับต้องคิดดูให้ดีว่านักบัญชีที่ต้องมาทำการควบคุมมาตรฐานของตัวระบบบัญชีของเราเองณวันนี้เนี่ยเราจะเชิญใครแน่นอนครับถ้าหากว่าวันนี้เราไม่สามารถรักษามันสมองของคนกลุ่มนี้ได้เราก็ไปจ้างครับจ้างใครครับก็จ้างสิงคโปร์ครับ จ้างคนจากประเทศอื่นบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ง้อหรอกครับสำหรับไอ้ตัวแรงงานกลุ่มนี้หาได้ไม่ยากขอโทษครับแรงงานที่เก่งและมีความสามารถเองเนี่ย หายากนะครับไม่ใช่ว่าหาง่ายเพราะเขาเองก็จะไปที่อื่นแล้วที่เหลือนะถ้าหากคุณเองเนี่ยไม่ยอมในการที่ต้องเตรียมตัวในการที่จะรองรับในเรื่องไอ้ตัวค่าตอบแทนครับสิ่งสำคัญมากที่สุดสำหรับผู้ประกอบการที่จำเป็นที่ต้องใช้บุคลากรทั้งหมด เจ็ดอาชีพที่ผ่านมาต้องทำการบ้านครับเขาเรียกว่าต้องรีบทำ salary survey salary survey คืออะไรครับวันนี้เนี่ยต้องมีการสำรวจในเรื่องตัวฐานเงินเดือนของกลุ่มอาชีพนี้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสิบประเทศแล้ววันนี้เนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยให้ค่าตอบแทนให้กับกลุ่มอาชีพเจ็ดอาชีพนี้เนี่ยเพียงพอในการที่จะรักษาเขาให้อยู่ในองค์กรเราได้หรือไม่เห็นไหมครับเพียงแค่นี้ก็ยากแล้วครับต้องยอมรับว่าสิงคโปร์เองเนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนและสิงคโปร์เองเนี่ยเป็นประเทศที่จ่ายค่าตอบแทนที่สูงที่สุดใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในเจ็ดอาชีพนี้และอยากจะได้เงินเดือนเยอะๆไปไหนครับไปสิงคโปร์ ง่ายนิดเดียวเองนะครับนี่คืออุปสรรคที่เกิดขึ้นในอนาคตว่าเวลาเราทำธุรกิจเองเนี่ยนะวิธีการในการที่จะ motivate หรือว่ารักษานะฮะรักษาขวัญและกำลังใจของเราบุคลากรเราเองณวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเรามาดูอาชีพสุดท้ายครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ธุรกิจบริการของเราเองเนี่ยนะจะเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนเองเข้ามาถือ หุ้นในการลงทุนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับไม่เกิน ห้าสิบไงก็คือ สี่สิบเก้า แต่ในอนาคตนี้ในอาเซียนของเราเองเนี่ยนักลงทุนต่างชาติสามารถที่จะกระโดดเข้ามาลงทุนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะธุรกิจบริการปีหน้าจะเริ่มแล้วครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเป็นธุรกิจในกลุ่มแรกไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกส์ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการบริการแต่หนึ่งอาชีพสุดท้ายอาชีพที่แปดก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจบริการต้องยอมรับว่านะคนที่ให้บริการดีที่สุดและอยู่ในและประทับใจที่สุดในสายตาโลกก็คือประเทศไทยถ้าหากคุณเองเนี่ยอยากจะมี Service Mind อยู่ในองค์กรคุณแล้วก็ เป็นที่ต้องการของตัวลูกค้าถ้าหากคุณเองไม่ดูแลนะเขากลุ่มนี้เนี่ยอย่างเช่นนะวันนี้ครับพนักงานต้อนรับพนักงานนะบนเครื่องบินพนักงานนะเสิร์ฟอาหารพนักงานในเรื่องของตัวนวดและสปาพนักงานกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เองสามารถที่จะถือพาสปอร์ตเดินทางเข้าออกประเทศได้แบบเสรีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นวันนี้ธุรกิจสปามีปัญหาแล้วครับสปาเองคือมันจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะต้องมาทำการนะนวดหรือว่าให้บริการตัวลูกค้าแต่ผู้แข่งขันเองซื้อตัว ใช้วิธีการซื้อตัวซื้อตัวซื้อตัวนะผู้นะให้บริการที่อยู่ในอาชีพของตัวบริการแต่เนี้ยไปเปิดครับธุรกิจบริการแข่งกับเราแต่ใช้ชื่อไทยนะครับแต่เจ้าของเป็นคนต่างชาติเห็นไหมครับน่าเจ็บใจไหมถ้าหากเราเองเนี่ยมีของดีอยู่ในบ้านแต่เราไม่สามารถที่จะรักษาบุคลากรกลุ่มนี้ให้เป็นขุมทรัพย์ของประเทศไทยเองสุดท้ายแล้วคนกลุ่มนี้เองก็ ต้องเลือกเดินทางในทิศทางที่เขาเองสามารถเติบโตได้ทั้งหมดแปดอาชีพนี้ผู้ประกอบการที่มีความเกี่ยวข้องกับอาชีพทั้งหมดแปดอาชีพนี้สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือการ restructure องค์กรถ้าหากคุณเองเจอ เจอปัญหาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณเองควรจะต้องมีวิธีการในการเตรียมรับมืออย่างไรปัญหาที่เกิดขึ้นแน่นอนครับก็คือสมองไหลออกครับวันนี้สมองไหลออกปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คุณเองจะต้องทำก็คือ career path ของการเติบโตในธุรกิจของคุณเองสิ่งสำคัญมากที่สุดเองคุณจะมีเทคนิคและวิธีการในการที่จะรักษาบุคลากรเนี่ยอย่างไรอันที่สองครับถ้าหากจำเป็นจริงๆคนที่มีภาษาอังกฤษเก่งๆเขาสมองไหลจริงสุดท้ายครับวันนี้คุณต้องเตรียมรองรับกับการที่จะต้องเอาสมองเข้าเอาสมองใหม่เนี่ยเข้ามาอย่างไรวันนี้สมองใหม่ที่เข้ามานี่เราก็ต้องยอมรับว่าแหมนะฮะถ้าหากว่าเงินไม่ถึงจริงๆก็เหลือประเทศเพื่อนบ้านของเราเองที่อัตราค่าตอบแทนเนี่ยค่อนข้างที่ต่ำมีประเทศอะไรบ้างครับประเทศลาวประเทศพม่าประเทศเขมรสามประเทศนี้ครับอย่าดูถูกเขานะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเขา ดี คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ในการที่ต้องมารองรับว่าเอ๊ะคัดเลือกบุคลากรที่มีมีมี skill หรือว่ามีทักษะด้านภาษาอังกฤษ และก็มี talent ในการทำงาน สิ่งที่คุณเอต้องทำให้ได้ก็คือ คุณเองจะต้องหาทรัพยากรบุคคลเองนะมาแทนที่ถ้าหากหาคนไทยไม่เจอ ข้อสำคัญครับในอนาคตในเรื่องของตัว เอช อาร์ เนี่ยนะ Human Resource Management ทักษะสำคัญในการทำงานในยุคของไอตัว เอ อี ซี สิ่งสำคัญมากที่ผู้ประกอบการเองต้องให้ความสำคัญก็คือ ต้องพยายามสร้างทักษะของคนหนึ่งคนให้เก่งงานหลายงานเขาเรียกว่า multitask multitask หมายถึงว่าแต่ก่อนของเราเองถ้าหากเป็นนักบัญชีก็บัญชีอย่างเดียวใช่ไหมแต่ในอนาคตนี้ เอ อี ซี เองต้องการคนเก่งครับ คนเก่งแต่สามารถทำงานได้หลากหลายงานอย่างเช่นทำบัญชีได้ในขณะเดียวกันต้อนรับลูกค้าได้ในขณะเดียวกันสามารถที่จะไปปิดการขายได้ และสามารถที่จะทำ advertising ได้ ถ้าหากคนคนหนึ่งสามารถทำงานได้สี่งานเนี่ยแน่นอนครับ ภายใต้ skill ของคนที่เก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็มีความสามารถพิเศษหลาย ๆ ทางเนี่ยคนกลุ่มนี้เองจะเป็นคนที่เนื้อหอมและเป็นที่ต้องการขององค์กรในอนาคตรับรองเลยว่า วันนี้นะเก่งอย่างเดียวไม่พอแล้วครับ ต้องเก่งหลาย ๆ อย่างภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า multitask โอเคครับ วันนี้ครับเวลาของเราหมดไปแล้วนะฮะถ้าหากว่าท่านผู้ชมเองต้องการที่ติดตามรับฟังรายการดีๆ จากผม Dr.Niwet_AEC ธรรมะ สามารถที่จะติดตามที่โครงการพิเศษ หลักสูตรโครงการพิเศษมหาวิทยาลัยรามคำแหง หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช วันนี้สวัสดีครับ